เก็บสตรอเบอรี่ ลิเวียทางนี้ลูก ทางนี้ Jaså?
Ja.
<laughs> ไปผิดทาง สวนใหญ่ โอ้ แทรกเตอร์เพิ่นใหญ่ใหญ่ ลิเวียดีใจอ่ะลูก โอ้ ดูเชอร์รี่ลูกใหญ่ใหญ่ลูก แต่ยังไม่สุก ลูกเชอร์รี่กำลังจะแดง Raspberry, titta. Plock, äta. Smaka. หวานไหม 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 ตรงนี้จะเป็น hallon. ราสเบอร์รี่ แดง Smaka. ก็สวนราสเบอร์รี่ ดูลูกสิลูก ระวังหนามนะ Tack. Smaka. ลิเวียทางนี้ค่ะลูก อันนี้เขากำลังปลูก อันนั้นต้นมันยังเล็กอยู่ลูก มีสวนสตรอเบอรี่ นี่ไปสวนตรงนี้ ไปตรงนี้ ตามป้าป่าไปนี่ ทำยังไง อ๋อ ทำอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เขาให้เดินอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ลูก Det är sten. ลิเวียบอกว่า อะไรนะ ก้อนหินลูก ไม่ใช่ขี้นก ฉันเจอแล้วเนี่ย แต่มันกินไม่ได้นะลูก โอ้ย มันยังไม่แดงเลย ยังไม่แดงแต่ลูกใหญ่อยู่ Det är inte så röd. Kom. ยังไม่แดงเลยเนี่ย ลูกยังขาวอยู่เลย
Mamma måste ta den.
Ja.
Mamma måste ta den. Hoppa.
Ja. เขาก็ มันต้องล้างเนี่ย กินเลยไม่ได้หรอก ขี้ดินอยู่ Kan inte Livia กินอะไร